สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 2 นะครับ ที่ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ในการออกแบบหน้าจอเข้าสู่ระบบล็อกอินนะครับ EP นี้ก็จะสอนการเชื่อมต่อฐานข้อมูลกับ MySQL นะครับ ซึ่งการเชื่อมต่อฐานข้อมูลกับ MySQL นะครับ ผมได้ทำตัวอย่างโค้ดไว้ที่หน้าเว็บไซต์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ถ้าคนไหนยังไม่เข้าใจเรื่องการดาวน์โหลด AdminLTE นะครับ ให้ทุกคนไปที่ playlist ของผมนะครับ ที่เป็น Laravel and AdminLTE 3 นะครับ เข้าไปในหน้านั้นนะครับ ก็สามารถดูแค่ EP ที่ 1 ได้เลยนะครับ เพราะว่าใน EP ที่ 1 เนี่ยครับ สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ ก็จะบอกการดาวน์โหลดตัวที่เป็น AdminLTE นะครับ แล้วก็ลิงก์นะครับ สามารถกดไปที่ใต้คลิปได้นะครับ พอเรากดลิงก์มาที่ใต้คลิปนะครับ จะมีตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำตาม EP ที่ 1 ได้ ก็จะได้ตัวเทมเพลตที่เป็นฟรีนะครับ ตัวนี้มาที่เป็น AdminLTE 3 ตรงนี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับ เราก็จะมาเริ่มทำในส่วนที่เป็นเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะครับผม ซึ่งไปที่เว็บของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวอย่างโค้ดไว้ที่ใต้คลิปให้นะครับ ในตัวที่เป็นตัวอย่างโค้ดของการเชื่อมต่อนั่นเองนะครับ อ่ะ เรามาอยู่ที่โปรเจกต์ของเรานะครับ ผมจะทำการ new file ขึ้นมา 1 ไฟล์นะครับ เราต่อจากตรงนี้นะครับ ผมจะพิมพ์คำว่าที่เป็น condb นะครับผม แล้วก็ตามด้วย .php นะครับ นามสกุลนี้นะครับ ไฟล์นี้นะครับ เราจะนำโค้ดตัวอย่างจากเว็บนะครับ มาวางไว้นะครับผม ผมจะมีการอธิบายไว้ที่ในหน้าเว็บนะครับ ว่าเราจะใช้ตัวไหนบ้างนะครับ ในการเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็มีอะไรบ้าง เรามาดูที่บรรทัดแรกนะครับ ตัวที่เป็น host หรือว่าต่อจากเปิดแท็ก php นะครับ ตรงนี้นะครับตัวแปร host นะครับ ก็จะเป็น local host นะครับ ชื่อ host ของฐานข้อมูลของเรานั่นเอง ก็คือเครื่องของเรานั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ในตัวแปรที่เป็น db name นะครับ ชื่อ database ที่เรามีการตั้งที่ให้เชื่อมต่อกับฐานข้อมูลนั่นเองนะครับ ชื่อฐานข้อมูลตรงนี้ให้ทุกคนนะครับ มาสร้างไว้ที่ตรงXAMPP ของเรานั่นเองนะครับ ในส่วนที่เป็นของตัว database name ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะลองรันตัวที่เป็น condb ให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรก่อนอ่ะพอผมกด run condb มาแล้วนะครับ มันจะขึ้นคำว่าเกิดข้อผิดพลาดในการเชื่อมต่อฐานข้อมูลตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่บอกว่า password อันนี้นะครับ localhost username ตรงนี้ไม่ถูกนะครับ ซึ่งตัวที่เป็น username ของเรานะครับ ของเครื่องของเรานั่นเองนะครับ ที่เป็น local นะครับ มันก็จะเป็น root นะครับ ก็ root แบบนี้นะครับ แล้วก็ password นะครับ ในเครื่องนี้ใน XAMPP ของผมไม่ได้ตั้งเป็น password ก็ทำเป็นค่าว่างไปนะครับ รหัสผ่านของฐานข้อมูลของเรา อ่ะพอผมกด save เรามาลอง refresh ดูครับ ทีนี้มันก็จะเปลี่ยน error แล้วนะครับว่าตรงนี้นะครับบอกว่าไม่รู้จัก database ที่เป็น your database ซึ่งฐานข้อมูลของเรายังไม่ได้ไปตั้งนะครับอ่ะเราจะมาสร้างฐานข้อมูลก่อนนะครับ ในตัวที่เป็น XAMPP php myadmin ของเรานั่นเอง เราไปที่เมนูที่ตรง new นะครับ คลิก new ก่อนนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะเห็นคำว่า create database นะครับ ตรงนี้ database name ผมจะสร้างเป็นคำว่า material db นะครับ ตัวนี้ underscore db ตัวนี้นะครับ ชื่อฐานข้อมูลระบบโปรเจกต์นี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนที่เป็นภาษานะครับ ตรงนี้ให้ทุกคนเลือกเป็น UTF-8 นะครับ ตัวนี้ MB4 General CI นะครับ เพื่อเป็นการรองรับภาษาไทยนั่นเอง แล้วก็ทำการกด create ไปเลยนะครับผม อ่ะพอได้ create แบบนี้มานะครับ เราก็ทำการนำ copy ชื่อฐานข้อมูลนี้นะครับ มาวางไว้ที่หน้าโค้ดของเรานะครับ ก็บรรทัดที่ 3 นั่นเองนะครับ ก็ชื่อว่า db name นะครับ ตรงนี้ผมก็จะมาวางต่อจากตรงนี้นะครับ เป็น material db แนะนำนะครับ ถ้าไม่ชัวร์นะครับให้ copy แล้วมาวางดีกว่า บางทีเราพิมพ์ตกไป มันก็อาจจะหาไม่เจอ อ่ะ พอลองกด save ดูนะครับ ผมจะลอง refresh หน้านี้ดูนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่าเชื่อมต่อฐานข้อมูลสำเร็จนั่นเองนะครับ อ่ะ ถ้าสมมุติว่าผมเปลี่ยนเป็น db2 นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะแจ้ง error ว่ามันหาชื่อ database นี้ไม่เจอนั่นเอง โอเค ผมขอกดย้อนกลับไป ต่อมานะครับ ในส่วนบรรทัดที่ 7 นะครับ เราจะใช้เป็น try catch นะครับ ก็ในการเชื่อมต่อนะครับ ซึ่งบรรทัดที่ 8 ตัวแปร PDO นี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนนะครับเป็นคำว่า con นั่นเอง เพื่อใช้สำหรับ include ไปที่ไฟล์อื่นของโปรเจกต์ในการทำ CRUD นั่นเอง จะได้จำง่ายนะครับว่าตัวเชื่อมต่อฐานข้อมูลของผมนะครับ ตั้งชื่อว่า con นั่นเอง แล้วก็เท่ากับ new PDO นะครับ ตัวที่เป็น MySQL เท่ากับ host ก็มาจากตัวแปร host ที่เราได้ตั้งไว้นะครับ แล้วก็ db name เท่ากับ db name ก็คือด้านบนนั่นเองที่เราได้ทำไว้ แล้วก็ charset utf8 นั่นเอง รองรับภาษาไทย แล้วก็ตามด้วย username password นะครับ ต่อมาบรรทัดที่ 9 นะครับ เป็นการเปิดใช้งานโหมดตัวแจ้งข้อผิดพลาดนั่นเองนะครับ ตัวที่เป็น exception นั่นเอง ว่ามันจะต้องแจ้ง error ว่าเวลามันเกิดตรวจจับข้อผิดพลาดนั่นเอง แล้วก็ในส่วนบรรทัดที่ 10 นะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้ตั้งค่าดึงข้อมูลเป็นตัวที่เป็น key value นั่นเองนะครับ แล้วก็บรรทัดที่ 11 ปิดการจำลองตัวที่เป็น statement นะ prepare statement แล้วก็ทำการ echo เชื่อมต่อฐานข้อมูลสำเร็จนั่นเองนะครับ ตรงนี้ อ่ะ ทีนี้นะครับในส่วนที่เป็น index นะครับ ผมจะพามาทำตัวที่เป็นส่งค่าไปก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการเช็คตัว login นั่นเอง ว่าเราจะส่ง username password อะไรไป ที่ต่อจาก EP ที่แล้วในการออกแบบหน้าเข้าสู่ระบบนะครับ ต่อมานะครับในส่วนที่เป็นบรรทัดที่ 28 นะครับ input type text นะครับ ตัว class form control ตัวนี้ ตอนนี้นะครับตัว action นะครับ มันยังไม่ได้ลิงก์ไปที่ไฟล์ไหนนะครับ ที่การส่ง method เป็น post ไป ตัว form action ตัวนี้ผมจะใส่ชื่อไฟล์เป็นคำว่า check login นั่นเองนะครับ check underscore login นะครับ .php อ่ะชื่อไฟล์นี้นั่นเองนะครับ ผมจะทำการก๊อปไฟล์นี้ก่อน แล้วก็มา new file นะครับ ต่อจากด้านล่างนี้นะครับ อยู่ในระดับเดียวกันนะครับของฐานข้อมูลนั่นเอง condb กับ index แล้วก็เป็น .php อ่ะพอทำการกด button นะครับ สังเกตตัว button type submit พอมีการกดปุ่มเข้าสู่ระบบนะครับ ปุ่มนี้มันก็จะ action ไปที่ไฟล์นี้นั่นเอง ก็คือไฟล์ที่เป็น form action ไปที่ไฟล์นี้อ่ะผมลองกด save แล้วเรามาลองเช็คตัวหน้า index ดูอ่ะผมลอง refresh หน้า con ก่อนนะครับทำการเชื่อมข้อมูลสำเร็จก่อน เดี๋ยวผมจะลบ URL ด้านบนเป็นหน้า login เหมือนเดิม ทีนี้นะครับผมทำการกรอก field นะครับ ตรงนี้ไป แล้วก็กดปุ่มเข้าสู่ระบบ เห็นไหมครับ ตัว link URL ตัวด้านบนก็จะ action ไปที่หน้า check login.php แล้ว แต่ทีนี้ตัว check login ยังไม่มีอะไรในนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดแท็ก php ไว้ก่อนแท็ก php ไว้ก่อน แล้วก็ปิดแท็ก php นะครับ ตัวนี้แล้วก็ทำการเปิด print r ไว้ก่อนนะครับ print r เช็คค่าตัวแปรที่มีการส่งมานะครับ เป็นค่า post ตามด้วย method post นะครับ อย่าลืมนะครับในตัวที่เป็น method เนี่ยครับ ถ้าในฟอร์มเราส่งเป็นอะไรมานะครับ ให้เช็คตาม method นั่นเอง ในที่การส่งพารามิเตอร์มา โอเคครับ ต่อมาเราจะทำการปิด exit ไว้นะครับ ตัวนี้พอทำการปิด exit เราจะมาลองดูนะครับผมกด AA นะครับ เห็นไหมครับ มันจะทำการส่งเป็น array มาแล้ว แต่ยังไม่มีชื่อมานะครับ เพราะว่าในตัว input เรายังไม่ได้ทำชื่อของตัวที่ส่งมานั่นเอง ว่าแต่ละ field ของเราที่ส่งมานะครับ ใน text input นี้ครับ type text เนี่ยครับ form control มีแค่ตัว placeholder นะครับ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับการส่งข้อมูลไป ซึ่งที่เราจะเพิ่มต่อจาก placeholder username ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็นคำว่า name นะครับให้เพิ่มเป็นคำว่า name นะครับ ก็คือการกำหนดชื่อให้เขานั่นเอง ว่า name ตรงนี้เป็นคำว่า username แล้วก็ต่อมานะครับ password ก็เหมือนกันนะครับ ต้องประกาศ name ให้เขาด้วย ตามด้วย password นะครับตรงนี้ โอเค พอเราประกาศให้เขาเสร็จแล้วนะครับ เรามาลองเช็คใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ผมจะพิมพ์ username password เป็น admin นะครับ ตรงนี้ admin admin แล้วก็เข้าสู่ระบบ เห็นไหมครับ ในตัว array ที่ส่งมานะครับ ก็จะมี 2 ตัวนะครับ ก็คือ username ส่งมาเป็น admin แล้วก็ password ส่งมาเป็น admin นั่นเอง ซึ่งในที่นี้นะครับ เราต้องทำการสร้างตารางตัวที่รับข้อมูล username password ก่อน เพื่อจะทำการเช็ค login ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้ทำแค่การสร้างฐานข้อมูลนะครับ แต่ยังไม่ได้การสร้างตาราง เดี๋ยว EP ต่อไปนะครับ ผมจะมาสอนการสร้างตารางเก็บข้อมูลของ username password นะครับ ว่าเราจะเก็บข้อมูลอะไรบ้าง แล้วก็มีชื่อนามสกุลอะไรบ้างนั่นเอง ครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับผมครับ สวัสดีครับ